200 กว่าบาท น่าใช้มากครับ HX Outdoor 5Cr15 D286AL เอาไปสมบุกสมบันที่ไหนก็ไม่เสียดายเที่ยวกับคนรู้ใจ ไปกับคนรู้จริง Exotic Holiday สวัสดีครับ มาพบกับของยาวๆแบบนี้อีกแล้ว คงจะเดากันได้ไม่ยากวัตถุในกล่องนี้น่าจะเป็นอะไร เป็นกล่องมาแบบกระดาษรีไซเคิลง่ายๆ เปิดมาดูเรียบง่ายมาก เพราะว่าเป็น budget เลยนะรุ่นนี้ มีเอกสารบาร์โค้ดอะไรกันปลอมด้วยนะ ในกล่องไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีคู่มือไม่มีใดๆนะฮะ รุ่นนี้เป็นรุ่นประหยัดจะมาในซองแบบไนลอนชีทแบบนี้ ไม่ได้เป็นซองพลาสติกโพลิเมอร์แข็งๆนะฮะเป็นมีดจากแบรนด์ HX Outdoor เป็นมีดสไตล์ Bushcraft ใส่ซองไนลอนมาแบบนี้ มีช่องสำหรับร้อยกับเข็มขัด เบาฮะ เบามากๆ แล้วก็งานตัดเย็บดีกว่าที่คิดไว้นะ ที่คิดไว้ที่เห็นในที่คนเขารีวิวเนี่ย มันไม่ค่อยเรียบร้อยนะ แต่ดูแล้วเข้าท่ากว่าที่เห็นเยอะเลย เป็นตัวเริ่มต้นนะ เป็นตัวประหยัด เพราะค่าย HX Outdoor เนี่ยใหญ่โตพอสมควรเลย ราคาที่เขาทำมีตั้งแต่เริ่มต้น 100 200 300 จนกระทั่งถึงเป็นหมื่นก็มี รุ่นนี้ชื่อรุ่น D-286AL โดยในซีรีส์ของ 286 เนี่ยก็จะมีหลากหลายต่างกัน มีซองพกอยู่ 3-4 แบบนะครับ ราคาก็ต่างกันไปตามนั้น ตัวที่แพงที่สุดเป็นซองพกที่อลังการหน่อยก็จะประมาณเกือบพันเลยฮะ ใบมีดเป็น 5Cr15 เป็นเหล็กที่ให้คุณสมบัติใช้งานทั่วๆไปได้ดีเลยล่ะ รักษาคมได้ดี กันการกัดกร่อนได้ดี พอสมควร รักษาคมใช้ได้รับไม่ยาก แต่ว่าไม่ใช่เป็นเหล็กที่เกรดสูงอะไรมากนัก เป็นเกรดที่ใช้ในงานทั่วๆไป เดี๋ยวเรามาดูสเปคของเขากัน เน้นใช้งานแนวแคมปิ้ง Survival Tactical ได้บ้างพอสมควร แล้วก็ Rescue ช่วงใบเขาบอกว่ายาว 9 เซนผมวัดเฉพาะคมมีดแล้วกันนะ เอาส่วนที่ใช้ได้จริงๆจังๆเนี่ยได้ 97 มม.เลย เกินกว่าที่เขาบอกไว้ ส่วนกว้างสุดของใบ 25.8 มม.ความหนาของสันใบประมาณ 3.6 รูปทรงกระทัดรัดเหมาะมือ ใช้งานทั่วๆไปได้เลย จับมือซ้ายมือขวาได้ถนัดหมดเลย อันนี้ผมจับแบบ reverse ก็ได้ จับแบบปกติก็ได้ อันนี้จับด้วยมือซ้ายนะครับ จับด้วยมือขวา มีโลโก้ของ HX Outdoor อยู่ตรงนี้ ใบ แต่งผิวเป็นแบบลาย Stone Wash แต่ว่าเขามีน้ำมันเคลือบมาพอสมควรนะฮะ อันนี้ก็เป็นโลโก้เขาจะมีโลโก้ 2 แบบโลโก้อินเตอร์ตัวนี้แล้วก็เป็น โลโก้ภาษาจีนอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นใช้สำหรับรุ่นที่ขายใน local ในท้องถิ่นเขานะฮะ 5Cr15 นี่ก็จะเหมือนกับตัวนี้ที่เคยรีวิวไปแล้วนะ 5Cr15 เหมือนกัน แต่ตัวนี้ บางกว่า slim กว่า แล้วก็การ finish ผิวก็ ต่างกันหนากว่าเยอะเลยฮะแล้วน้ำหนักก็ต่างกันมากอยู่ลองดูน้ำหนักเขานะครับ เล่มนี้ ไม่รวมซองนะ 141.9 ตีซะ142 แล้วกันนะลองดูของ Swiss Tech 89.7 ก็ต่างกันเยอะ แล้วแต่คนชอบนะ ชอบหนักชอบเบาอะไรก็ว่ากันไป เดี๋ยวลองดู สมรรถนะความคมของนิดนึงนะครับ ว่าเขาจะได้ ประมาณไหน กระดาษ A4 ธรรมดาเนี่ยนะ กระดาษเก่าๆรีไซเคิล ราคาไม่ได้สูงอะไรมากนะครับ 200 กว่าบาททำความคมได้ประมาณนี้ โครงสร้างมีดเขาเป็น full tang เลยนะครับ ส่วนที่เป็นใบมีดเนี่ยยาวจนมาถึงปลายด้ามนี้เลยนะ มีเว้นรูสำหรับช่องร้อยเชือกคล้องมือเอาไว้ให้ตรงนี้ วัสดุที่ใช้ทำด้ามก็จะเป็น TPR หรือ Thermoplastic Rubber กึ่งพลาสติกกึ่งยาง แต่จะมีความเป็นพลาสติกมากกว่า แล้วก็มีความแข็งแกร่งทนต่อการกัดกร่อน กระชับมือไม่ลื่น มีลายกันลื่นเป็นรูปหกเหลี่ยมมาให้แบบนี้ด้วย สวยงามเลย ตรงปากของช่องสำหรับร้อยเชือกเนี่ยเขาจะหลบมุมคมไว้ให้นะ ไม่ให้มันมาบาดเชือกที่เราใส่เข้าไป ก็น่าจะร้อยพวกพาราคอตอะไรพวกนี้ได้นะ พาราคอต4มิลพวกนี้พอดีเลย ง่ายๆแบบนี้ น้ำหนักดี เรื่องของความคมเนี่ย ถ้าให้ของ Swiss Tech ตีเป็น 100 อยู่เนี่ย ถ้าเอาตัวนี้เข้าไปเทียบ ตัวนี้ผมให้ประมาณสัก 97 ด้อยกว่านี้เดียวแต่ว่าไม่รู้อ่ะ เพราะว่าตัวนี้มันต่างกันนะ ตัวนี้มุมคมมีดมัน 60 องศาไง มันก็จะหนาๆกว่า คือเขาไม่ได้ออกแบบมาให้คมขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะดูว่า คมกว่าอยู่หน่อยหนึ่ง เนี่ยนี้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ ก็ใกล้เคียงกันนะ ดูแล้วไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับเนี่ย ก็ทำได้ดีนะครับ ตัวนี้ก็ ทำได้พอๆกันแหละ จากความรู้สึกที่ได้สัมผัสได้เฉือนกระดาษผ่านมือไปเนี่ย นิดนึงนิดเดียวนิดเดียวจริงๆอ่ะ เอาเป็นว่าถ้าไม่เทียบไม่รู้ ความแตกต่างเลย ราคา 200 กว่าบาทมั้งฮะ ผมมีมาจำนวนหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวน่าจะมีว่างๆอยู่สัก 2-3 เล่มนะ ถ้าสนใจทักมาเดี๋ยวผมให้ Line ID เอาไว้ในช่อง description นะครับ ลองไปดูกัน ไม่แพงครับ 200 กว่าบาท น่าใช้มากครับ HX Outdoor 5Cr15 D286AL เอาไปสมบุกสมบันที่ไหนก็ไม่เสียดาย คลิปนี้คงไม่ยาวมาก ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ